Geotextile Thailand Podcast.
Geotextile เกรดงานวิศวกรรม สำหรับงานวิศวกรรมโยธาและงานปรับปรุงภูมิทัศน์
อี พี สิบสอง สาม ทางเลือกในการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพัง สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Geotextile Thailand Podcast วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนถามถึงบ่อยมาก โดยเฉพาะคนที่มีบ้านหรือที่ดินอยู่ติดริมน้ำ หรือโครงการอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง หรือแหล่งน้ำธรรมชาติ ทำยังไงดีไม่ให้ตลิ่งพัง ไม่ให้ดินทรุด วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ กับ สาม แนวทางหลักในการป้องกันตลิ่งพัง ที่นำไปปรับใช้จริงได้ตามสภาพหน้างานเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจลักษณะธรรมชาติของคันดินกันก่อน โดยปกติแล้วดินที่มีการบดอัดแน่น จะสามารถตั้งชันอยู่ได้ด้วยตัวเอง ที่ความชันประมาณ สามสิบห้า องศา ซึ่งเป็นมุมวิกฤตของดินที่สามารถรับแรงเฉือนได้ บนพื้นฐานของการไม่มีปัจจัยภายนอกมากระทบเพิ่ม เช่น น้ำหนักบรรทุกจรด้านบน น้ำผิวดินจากน้ำฝน หรือแหล่งน้ำธรรมชาติ รวมถึงน้ำใต้ดินที่อาจแทรกขึ้นมา ซึ่งหากมีปัจจัยต่างๆพวกนี้เข้ามาด้วย คันดินที่เคยมั่นคง ก็อาจจะพังทลายลงได้ ใน อี พี นี้ผมจะเล่าเทคนิคการเลือกรูปแบบ การป้องกันการพังทลายของคันดิน ที่เน้นใช้งานสำหรับบริเวณติดน้ำโดยเฉพาะครับ หลักสำคัญที่ต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือ ธรรมชาติของน้ำคือการไหลจากที่สูงไปยังที่ต่ำตามแรงโน้มถ่วง พอมีการขึ้นลงของระดับน้ำ น้ำก็จะเกิดการไหลเข้าออกโครงสร้างของคันดินเรา และนั่นคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คันดินเกิดการเคลื่อนตัวตามไปด้วย โดยเริ่มจากอนุภาคขนาดเล็กของดินจะเริ่มไหลตามไปก่อน ทำให้คันดินที่มีความแน่นลดลง รับแรงเฉือนได้ลดลง จึงเริ่มเกิดการพังทลายตามมาในที่สุด แต่การออกแบบก่อสร้างกำแพงกันดินริมตลิ่ง สิ่งสำคัญที่ต้องระวังมากๆคือ หากเราไม่ยอมให้น้ำสามารถไหลผ่านเข้าออกกำแพงได้ เนื่องจากกลัวอนุภาคของดินที่จะไหลหลุดตามไปด้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เมื่อระดับน้ำขึ้นเต็มที่ น้ำก็จะไหลเข้ามาในโครงสร้างคันดินจนเต็ม และเมื่อระดับน้ำด้านนอกลดลงอย่างรวดเร็ว จนไปสู่ระดับต่ำสุด แต่น้ำในโครงสร้างคันดินเรายังเต็มอยู่ จะเกิดแรงดันขนาดใหญ่มาดันกำแพงจนพังทลายได้ ดังนั้นหลักสำคัญในการออกแบบก็คือ เราต้องพยายามให้น้ำสามารถไหลเข้าออกโครงสร้างคันดินได้อย่างสะดวก เพื่อลดแรงดันน้ำหลังกำแพงที่จะเกิดขึ้น แต่ต้องไม่ยอมให้อนุภาคของดินไหลตามไปด้วย เพื่อป้องกันการทรุดตัว หลักสำคัญตรงนี้จึงทำให้ Geotextile มีส่วนสำคัญมากๆในโครงสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งทุกรูปแบบ เพราะจะช่วยทำหน้าที่เป็นวัสดุกรอง ป้องกันดินไหลออก แต่ยอมให้น้ำไหลผ่านไปได้อย่างสะดวก ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญในการเลือกประเภทของโครงสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งกันครับ หลักคิดในการสร้างเขื่อนริมตลิ่ง เราก็คงอยากได้เขื่อนที่มั่นคง ปลอดภัย อยู่ได้ถาวร ระยะยาว รวมถึงอาจสวยงาม ตามหน้างานบางที่ ที่อาจใช้เป็นภูมิทัศน์ด้วย ดังนั้นเราจึงควรคำนึงถึงปัจจัยต่างๆรอบด้าน ซึ่งผมจะแนะนำเป็นแนวทางให้ดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง เขื่อนป้องกันตลิ่ง ชนิดลาดเอียง หรือ Slope Bank Protection เขื่อนชนิดนี้เหมาะกับพื้นที่ที่ยอมให้คันดินมีความลาดเอียงได้ โดยทั่วไปความลาดชันไม่ควรเกิน หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า หรือไม่เกินประมาณ สามสิบห้า องศา โดยเราสามารถเลือกใช้วัสดุป้องกันการกัดเซาะได้ดังนี้ กล่องแมทเทรส เหมาะกับความลาดชันปานกลาง เพราะเป็นการใช้กล่องลวดตะข่ายมาช่วยรัดหินไม่ให้เคลื่อนตัวเป็นชั้นผิวหน้า แต่คันดินก็ต้องมีเสถียรภาพด้วยตัวเองแล้ว การเรียงหินใหญ่หรือหินยาแนว เหมาะกับความลาดชันที่ไม่มาก ราคาค่าก่อสร้างก็จะถูกกว่าในกรณีอื่นๆ แต่ต้องเลือกหินให้มีขนาดที่เหมาะสม และจัดเรียงให้เป็นระเบียบ การใช้ Geocell เติมหินขนาดเล็ก ก็เหมาะกับความชันที่ไม่มากเช่นกัน ราคาค่าก่อสร้างปานกลาง ติดตั้งง่าย ได้เสถียรภาพของผิวหน้าที่ดี เพราะมีช่องเซลล์เป็นตัวช่วยล็อกหิน และยังอาจเลือกเติมดินในช่องเซลล์ เพื่อปลูกพืชคลุมดินได้ด้วย และก็ไม่ต้องกังวลการเกิดสนิมเหมือนการใช้กล่องลวดตะข่าย เพราะเป็นการใช้พลาสติกที่มีความคงทนสูง รูปแบบที่สอง เขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดแนวตั้ง หรือ Vertical Bank Protection เขื่อนชนิดนี้จะออกแบบให้เป็นแนวตั้งตรงดิ่งเกือบ เก้าสิบ องศาเลย เพื่อต้องการให้ได้พื้นที่การใช้งานด้านบนได้มากที่สุด หรือได้พื้นที่ในลำน้ำได้มากด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่ตามมาก็เป็นค่าก่อสร้างที่ค่อนข้างสูง เนื่องจากโครงสร้างจะต้องมีความมั่นคงเพียงพอในการต้านทานแรงกระทำต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยรูปแบบการก่อสร้าง ผมขอสรุปให้เห็นภาพง่ายๆ ดังนี้ เขื่อนป้องกันตลิ่งแบบกำแพงถ่วงน้ำหนัก หรือ Gravity Wall โดยใช้กล่องกาเบี้ยน ออกแบบให้มีการเรียงตั้งชันขึ้นคล้ายกับสามเหลี่ยมมุมฉาก มัดยึดติดกันระหว่างกล่อง ด้วยลวดพัน เสมือนเป็นหินก้อนเดียวกัน มาตั้งขวางกั้นการเคลื่อนตัว จุดเด่นของเขื่อนรูปแบบนี้ ก็คือการระบายน้ำออกจากหลังกำแพงจะดีมาก เพราะสามารถระบายได้เต็มพื้นที่เลย เขื่อนป้องกันตลิ่งแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งสามารถออกแบบได้หลากหลายรูปแบบ เพราะเป็นการออกแบบเฉพาะ แต่ข้อจำกัด คือการก่อสร้างที่มีหลายขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การผูกเหล็ก ตั้งแบบ เทคอนกรีต ซึ่งอาจใช้เวลาในการก่อสร้างนานกว่าแบบอื่นๆ และสิ่งที่ต้องวางแผนคือ ช่องระบายน้ำออกจากกำแพง ที่ต้องเพียงพอต่อการลดแรงดันที่อาจเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เขื่อนป้องกันตลิ่งแบบตอกเข็มแล้วเสียบแผ่นคอนกรีต เขื่อนแบบนี้ จะก่อสร้างได้ค่อนข้างเร็วกว่าเขื่อนกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็ก ทำง่ายและเป็นที่นิยมค่อนข้างมากในปัจจุบัน เขื่อนป้องกันตลิ่งแบบการเสริมกำลังดิน หรือ Reinforced Earth ส่วนมากเป็นการเลือกใช้วัสดุแผ่นใยสังเคราะห์ ชนิดรับแรงดึงสูงที่ค่าการยืดตัวต่ำมาช่วยเสริมกำลัง เช่น Geogrid หรือ Geocomposite โดยเป็นการปูในแนวราบด้านหลังกำแพง แล้วบดอัดดินขึ้นมาเป็นชั้นๆ ส่วนด้านหน้าเลือกวัสดุป้องกันการกัดเซาะได้หลากหลาย เช่น กล่องกาเบี้ยน บล็อกคอนกรีต หรืออาจเป็นแผ่นคอนกรีตเสริมเหล็ก รูปแบบที่สาม เขื่อนป้องกันตลิ่งชนิดอาศัยธรรมชาติ หรือ Natural Bank Protection รูปแบบของเขื่อนชนิดนี้ จะเลือกใช้วัสดุทางธรรมชาติ เช่น พืชชนิดต่างๆ มาปลูกเพื่อเป็นแนวป้องกันการกัดเซาะ เช่นต้นสน หญ้าแฝก หรือพืชคลุมดินบางชนิดมาร่วมด้วย แต่ก็อาจมีการใช้เข็มไม้มาตอกเพื่อช่วยเพิ่มเสถียรภาพอีก เขื่อนรูปแบบนี้มีข้อดีก็คือ อาจมีค่าก่อสร้างที่ต่ำกว่ารูปแบบอื่นข้างต้น แต่ก็มีข้อจำกัดในเรื่องการควบคุมคุณภาพ และการกำหนดความลาดเอียงให้ได้มากตามต้องการ และนั่นคือทั้งสามรูปแบบของเขื่อนป้องกันตลิ่งที่มีใช้กันในปัจจุบัน แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำตอนท้ายนี้อีกรอบ ก็คือเขื่อนทุกประเภท ต้องมีการยอมให้น้ำใต้ดินสามารถซึมผ่านเข้าออกโครงสร้าง เพื่อลดแรงดันที่จะเกิดขึ้นได้อย่างสะดวก ดังนั้น Geotextile จึงเป็นวัสดุที่จำเป็นมากในทุกโครงสร้างของเขื่อนป้องกันตลิ่ง โดยประเภทของ Geotextile ที่เหมาะสมในการนำมาใช้ ก็คือ Non-woven Geotextile เพราะสามารถระบายน้ำได้ดีมาก ยืดหยุ่นตัวได้สูง เหนียว แล้วก็ฉีกขาดยาก การป้องกันตลิ่งพังไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของน้ำ และเลือกวิธีให้เหมาะสมกับพื้นที่ ถ้าใครยังไม่แน่ใจ หรืออยากให้ Geotextile Thailand ช่วยแนะนำระบบเขื่อนป้องกันตลิ่งให้กับหน้างานของคุณ ติดต่อผมได้เลยครับ เรายินดีให้คำปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Geotextile Thailand Podcast.
Geotextile เกรดงานวิศวกรรมสำหรับงานวิศวกรรมโยธาและงานปรับปรุงภูมิทัศน์